ชมรีวิวไผ่ตรงยักษ์นะครับ นี่คือไผ่ตรงนะฮะขนาดลำต้นแก่จัดนะครับ หรือไผ่ตงหม้อนะครับ ต้นนี้ก็ ขนาดลำต้นโดยประมาณนะครับ ต้นนี้น่าจะได้ประมาณเจ็ดนิ้วนะครับ ครับถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ อย่างต้นนี้ก็ ต้นนี้ก็ประมาณแปดนิ้ว นะฮะ ต้นนี้น่าจะได้นะครับ ต้นนี้ก็นะฮะ ต้นนี้แปดนิ้วกว่านะครับ ถ้าตัดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ อันนี้เป็นไผ่ตรงที่มีขนาดแก่จัดแล้วนะครับ อายุก็ประมาณ หกปีขึ้นไปนะครับ ยาวได้เต็มที่ก็ประมาณยี่สิบห้าเมตรนะฮะโดยประมาณนะครับ นี่ก็เป็นสวนไผ่ตรงนะฮะ ไผ่ตงหม้อนะครับ ตอนนี้แก่จัดลำตรงนะครับสวยงาม นะ นะฮะ สำหรับท่านที่ต้องการไผ่นะครับ ไผ่ขนาดลำต้นใหญ่ นะสั่งเราได้เลยนะครับ นะฮะอย่างต้นนี้ นะฮะ ตรงนะครับแล้วก็ขนาด เจ็ดนิ้วอัพนะครับ นะฮะ สำหรับ หน่อก็จะให้รสชาติหอมหวานนะครับ แล้วก็ หน่อก็จะค่อนข้างใหญ่นะครับ สำหรับท่านที่นำไปปลูกนะฮะ ก็เหมาะในการกินหน่อนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหน่อที่ ต้นใหญ่สมบูรณ์ขึ้นมานะฮะ ก็ อันนี้พร้อมที่จะเป็นต้นใหญ่แล้วนะฮะ อันนี้ก็กำลังแทงขึ้นนะครับ นะฮะหน่อก็ขนาดใหญ่นะฮะ สูงสองเมตรกว่านะฮะ กินหน่ออร่อยนะฮะ นี่ได้หมดเลยนะครับ แก่จัดหมดเลยฮะ ลำสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สั่งเราได้เลยนะครับ มีให้ทุกขนาดนะฮะสำหรับท่านที่สนใจลำต้นของไผ่นะฮะ หรือพันธุ์ไผ่ตรงนะฮะไผ่ตงหม้อนะครับ พาทุกท่านมาชมสวนไผ่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ทุกท่านชมเรื่อยๆนะครับ